สู้ตายแบบเหมือนสู้โควิดไปเลยค่ะทุกคนค่ะ จังหวะนี้ ทุกคน อย่าไปยอมแพ้ทุกคนในความเผ็ด แซ่บไม่มาก นะคะทุกคน แต่แซ่บแบบหูดับเลยนะคะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Memory of Fun Channel นะคะ วันนี้นะคะก็อยู่บ้านอีกตามเคยนะคะ ไม่สามารถที่จะออกไปถ่ายที่ไหนได้นะคะ ก็วันนี้นะคะเราก็จะพาทุกคนนะคะ มากินยำไก่ยอพริกไทยดำกันนะคะ แต่ว่าจะแซ่บขนาดไหนเนี่ย รอติดตามชมได้เลยนะคะ มาค่ะ นี่นะคนเป็นพริกแห้งนะคะใส่ ไปเลยนี่ ใส่ไป ทุกคนคะตำพริกเสร็จแล้วนะคะ
Okay.
เดี๋ยวเราจะมาเริ่มยำกันเลยนะคะทุกคน นี่ทุกคนบีบมะนาวลงไป แบบ น้ำยำแบบแซ่บนัวเลยนะคะทุกคนค่ะ ชอบเปรี้ยวก็ใส่เปรี้ยวลงไป ตามด้วยน้ำตาลปรี๊บนะคะทุกคน ตามด้วยน้ำปลานะคะทุกคนค่ะ ใส่ไปเลย เด็ดดวงทุกคนใส่ต้นหอมนะคะทุกคน ทุกคนคะแล้วก็น้ำยำเสร็จเรียบร้อยนะคะ พริกแบบ ทุกคนตายได้ตาย ทุกคนคะและนี่ก็คือยำไก่ยอพริกไทยดำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนพริกแห้งแบบ100 เม็ดแบบโจ๊ะโจ๊ะไปเลยนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันเลยนะคะ นี่ทุกคนเราจะให้ดูความพริกแบบ เริ่มชิมกันเลยดีกว่าค่ะแบบ คำแรกยังไหวทุกคน พริกแบบ เผ็ด เป็นไงคะทุกคนพริก แบบ นี่นะทุกคนแบบ คำแรกยังไหวคำสองไม่เป็นไร คำสามเริ่มมาแล้วค่ะทุกคนคือเริ่มเผ็ดแล้วค่ะ แบบ เผ็ดมาก ไก่ยอพริกไทยดำก็เผ็ดพอตัวอยู่แล้วนะทุกคน เจอพริกแบบโจ๊ะๆเราไปอีกแบบ ยิ่งเพิ่มความเผ็ดมาก เผ็ดแบบแสบท้องอะทุกคน
Okay.
พริกเยอะ เผ็ดมาก เผ็ดแบบตายได้ตายทุกคนแบบ เฮ้ยเผ็ด ดูพริกดิทุกคน เผ็ดเผ็ด โอ้ยทุกคนเผ็ดมากเฮ้อ คือเผ็ดแบบหยุดกินไม่ได้ทุกคนแบบถ้าหยุดกินมันจะเผ็ดเว้ย เออ โอ้ยทุกคนคือเผ็ดมากอะเผ็ดแบบ โอ้ย โอ้ย เผ็ดแบบ ตาย ทุกคนแล้วคือแบบเหลือเยอะมากเลยนะคะคือแบบ เราต้องสู้ตายค่ะทุกคนค่ะ สู้ตายแบบเหมือนสู้โควิดไปเลยค่ะทุกคนค่ะจังหวะนี้ ทุกคน นี่นะคะ คือน้ำยำ โอ้ยเผ็ดมาก ให้ดูความพริกนะทุกคนแบบ พริกเป็นไงทุกคน อย่าไปยอมแพ้ทุกคนในความเผ็ด โอ้ยเผ็ด เผ็ดมากสดน้ำไปเลยทุกคน เผ็ดแบบ เผ็ดมากทุกคน งอด โอ้ย ไก่ยอพริกไทยดำกับพริกยำโจ๊ะโจ๊ะแบบ กินไม่หมดทุกคนคือเผ็ดมากดูดิทุกคนน้ำตาจะไหลแล้วอ่ะ เผ็ดมากดูปากดิ เผ็ดมากเผ็ดจริงๆทุกคนไม่ไหวนะคะ จะร้องไห้แล้วค่ะทุกคนค่ะ นะคะสำหรับ ยำ
ไก่ยอ
พริกไทยดำพริกโจ๊ะโจ๊ะในวันนี้นะคะทุกคน แซ่บมาก นะคะจนแบบว่า สู้ต่อไม่ไหวนะคะ แซ่บไม่มาก นะคะทุกคน แต่แซ่บแบบหูดับเลยนะคะ วันนี้ก็ต้องขอลาความแซ่บแบบหูดับไว้เพียงเท่านี้นะคะทุกคนค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามนะคะฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย เผ็ดแบบหูดับกันไปเลยนะคะทุกคนค่ะ พูดอะไรนะคะ ไม่ได้ยินเผ็ดมากเผ็ดแบบหูดับไปเลยค่ะ <laughs> ก็ ขำๆนะคะทุกคนแต่เผ็ดจริงค่ะ ก็โควิดนี้นะคะก็รักษาเนื้อรักษาตัวด้วยนะคะก็ถ้าไม่จำเป็นก็อย่าพยายามออกจากบ้านนะคะก็ดูแลตัวเองกันดีๆนะคะโควิดนี้เราต้องรอดค่ะ